สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอแม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่กาดเกรียงไกรนะครับ ซึ่งกาดเกรียงไกรเนี่ยจะเป็นโรงงานดองผลไม้ผักผลไม้เก่านะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยที่เนี่ยเขาใช้เป็นสถานที่ในการดองผักผลไม้นะครับ แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ยมี เทคโนโลยีในการดองผักผลไม้ที่แบบว่าทำให้ได้แบบว่าไวขึ้นรสชาติดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่โรงงานเนี้ยเขาก็เลยมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เป็นลักษณะของเป็นกาดให้เราได้เข้ามาเที่ยวมาถ่ายภาพกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่า กาดเกรียงไกรเนี่ยมีอะไรให้เราถ่ายภาพหรือทานกันบ้างนะครับ เราก็สามารถมีจุดให้เราถ่ายภาพได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นไหนะครับ ไหนี่คือใช้ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ดองพวกผักผลไม้นะครับ ซึ่งเป็น วัตถุดิบสำคัญเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ในส่วนที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาไหนะฮะนี่ซึ่งมีไหอยู่จำนวนมากนะครับ สามารถมาถ่ายภาพได้นะครับ แล้วก็พอเดินเข้ามาภายในกาดเกรียงไกรเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็น บ้าน แบบล้านนานะครับแบบบ้านเก่านะฮะซึ่งอย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถน่าขึ้นไปชมได้นะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของ บ้านเรือน ไทยแบบล้านนานะฮะเป็นบ้านเก่า นะครับ ที่เขาจัด โชว์ไว้นะฮะ ก็สวยงามดีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น งอบนะฮะถือว่าเป็นงอบ แล้วนี่ก็เป็นอีกรูปแบบของงอบนะครับ เป็นงอบโบราณ นะฮะนี่เขามีภาพให้ดูนะครับวันนี้เขาการใส่ของเขาเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาแบบว่าดำนานะฮะเขาก็จะแบบว่าใส่แบบนี้ก็คือป้องกันแดดด้านหลังด้วย ที่ศีรษะด้วย นะฮะนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนปุ้งกี๋เหรอลักษณะประมาณนั้น นะฮะ นี่นะครับภายในก็จะมี สินค้าต่างๆของกาดเกรียงไกรเลย ที่สำคัญคือกระเทียมโทนดองเนี่ยนะฮะ และในส่วนของที่เขาขายของแบบว่าขายของฝากเนี่ยนะครับเขาจะมีในส่วนที่ว่า ให้เราสามารถหยิบชิมได้นะฮะเขาจะใส่แบบว่าเป็น ตะกร้าสานแบบนี้ไว้ให้เราสามารถชิมก่อนที่จะซื้อได้นะครับ ที่นี่ดีอย่างนะครับเวลาเรามาเที่ยวที่นี่นะครับก็จะเน้นว่าเราจะไม่สัมผัส เงินนะครับก็ เวลาซื้อสินค้าต่างๆเขาจะให้สแกนนะฮะสามารถสแกนจ่ายตังค์ได้เลย นะครับ ถือว่าดี มากๆเลยนะครับแล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับเครื่องดื่มของที่ กาดเกรียงไกรเนาะ ตรงนี้โซนนี้ถือว่าน่าจะเป็นโซนแบบว่า feel ญี่ปุ่นนะครับก็คือเราสั่ง ชาเขียวมัทฉะมานะฮะเขาให้แบบว่า accessory prop มาแบบน่ารักไหม น่ารักมากอะแบบว่าโอเคนะบรรยากาศภายในเขาก็แบบว่าแต่งเป็น เหมือนเป็น บ้านญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะแล้วก็ด้านหลังก็แบบว่า สวยแล้วก็มีเป็นซุ้มแบบว่าอาหารต่างๆนะครับเราก็แบบว่าสายๆเนี่ยร้านค้าก็จะมาเต็มนะครับแล้วก็จะสามารถมานั่งทานอาหารได้เนี่ยตรงนี้นะฮะก็คือซื้อของนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อน นะฮะอันนี้มีแบบว่าขนมนี้ด้วยตะโก้น่ารักเชียว เป็นขนมไทยๆซึ่งอยู่ด้านหลังนี้เองก็สามารถซื้อได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ